ไอ้วัดมึงทำอะไรวะ นะครับ ดู ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้ย ไอ้วัดมัน ครั้งเดียว ครั้งเดียว อันนี้ปลาทู
ปลาทูน้อย
ปลาทูน้อย กินเป็นอยู่ ปลาทูน้อย
ปลาทู
โอ้ นี่ดูหน้า ส่งยิ้มหน่อย ส่งให้สาวๆ ดู อันนี้คือโตโผ โตโผ สู้ๆ
จังหวะที่หมายเลยวะ
อันนี้ครับ อันนี้ขุนแผนนะครับ ขุนแผนผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ปล่อย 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 ปล่อยเด้อ ปลาตัวน้อยบ่กิน กินแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ย่ำอยากได้ขาของคืออยากขาของใหญ่ๆ วะ อันนั้นเพิ่นทำไอ้ลากอวนกุ้งฝอย กุ้งน้อยเพชรเคย โอ้ สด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 ครับ สดสด มานี่ก็ไม่ต้องซื้อกับข้าวนะครับ เอาแหมาหว่าน อันนี้แหซื้อจากผู้ใหญ่เลด้วยนี่ แหซื้อจากผู้ใหญ่เล 1,000 นะครับ ถ้าขุนช้างมา ขุนช้างก็คงจะทำขาดหมดนะครับ
ขุนช้างทำขาดไม่เป็นไร แต่ขุนแผนอย่าทำ
หักเงินเลย ขาดแล้วกูหักเงินแล้วมึง ใช่ หักเงินคักละ